นี่กระโดดกระโดดกระโดดหลบกระโดดหลบกระโดดหลบมีสไลด์ปึ๊บ กลับมาอีกครั้งกับสมาร์ทโฟนเกมมิ่งตัวท็อปนะครับ ROG Phone 9 Pro Edition รอบนี้ตีบวกด้วยชิป Snapdragon 8 Elite พร้อม X Mode รีดพลัง CPU GPU ขึ้นไปอีกระดับ และยังมี AI Gaming ให้เราเล่นเกมได้สบายมากขึ้นไม่เมื่อยนิ้ว สบายดีทุกคนนะครับ พัดรอยแซนนะครับ ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วจะเห็นว่ามือถือพวกบรรดาเรือธงตัวท็อปที่ใช้เป็นชิป Snapdragon 8 Elite ก็เริ่มทยอยเปิดตัวและวางขายในบ้านเราไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสายเกมมิ่งจริงจังครับ ผมเชื่อว่าหลายคนรอคอยเครื่องนี้อยู่ ROG Phone ซึ่งเครื่องในมือเราตอนนี้ก็เป็น ROG Phone 9 Pro Edition นั่นก็คือตัวท็อปสุดครับ อัดสเปคมาแบบจัดเต็ม หน่วยความจำ1 TB แล้วก็มีแรมสูงถึง 24 GB นะครับ เรียกว่าหยิบเอาฮาร์ดแวร์ตัวท็อปทั้งหมดนะครับมาใส่ไว้ในเครื่องนี้ทั้งตัวชิป Snapdragon 8 Elite ที่ต้องบอกว่าทาง ASUS เนี่ยก็จะมีส่วนของตัว X Mode ครับที่มารีดพลังของตัว CPU นะครับแล้วก็ GPU ให้สามารถทำงานได้แบบเต็มพิกัดนะครับว่าแต่ว่ามันจะแรงแค่ไหนครับเดี๋ยวมา test เลยดีกว่า ใจเย็นก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงทดสอบเกมจัดให้แน่นอนหลังจากนี้นะครับมาดูพลังของตัวเครื่องกันก่อนดีกว่านะครับว่าถ้าเกิดเราเปิด X Mode บน ROG Phone 9 Pro Edition เนี่ยมันสามารถรีดพลังของตัวชิปเซตออกมาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเริ่มจากตัวของ Geekbench 6 นะครับทำคะแนน Single Core ไปได้ 3,168 คะแนนครับแล้วก็ Multi Core สูงถึง 9,954 คะแนนครับเรียกว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่รุ่นที่คะแนนเกือบจะแตะ 10,000 แล้วส่วนการ test แบบโหดๆนะครับจับ run ยาวต่อเนื่อง Wireless Extreme Stress Test นะครับทำคะแนนสูงสุดไปถึง 5,617 คะแนน และต่ำสุดที่ 5,000 กับอีก 2 คะแนนนะครับเรียกการทดสอบครั้งนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของ frame rate นะครับแม้จะมีการ run ยาวแล้วก็อุณหภูมิของตัวเครื่องเนี่ยอาจจะขึ้นไปถึง 53 องศานะครับแต่ค่าเฉลี่ยออกมาที่ 89% ถือว่าทำได้ดีมากๆ ส่วน AnTuTu Benchmark นะครับออกมาที่ 2,809,000 คะแนนโดยในการทดสอบทั้งหมดนะครับเรา test กับตัวเครื่องแบบเปล่าเปลือยนะครับเพื่อจะลองดูว่าถ้าไม่ติดอุปกรณ์เสริมเลยเนี่ยตัวเครื่องร้อนมากน้อยแค่ไหนและเมื่ออุณหภูมิสูงแล้วนะครับยังสามารถเล่นเกมได้เต็มประสิทธิภาพอยู่ไหมนะครับซึ่งเรื่องนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับ Game Cool 9นะครับระบบระบายความร้อนที่ทาง ASUS ดีไซน์มานะครับทางเรื่องของการวางตำแหน่งชิปประมวลผลไว้ที่กลางตัวเครื่องและมีการดึงความร้อนออกจากชิปโดยตรงด้วย Rapid Cooling Conductor นะครับพูดได้ว่าทำงานคล้ายกับ Heat Sink ของพวก CPU บนคอมพิวเตอร์เลย มีการนำเอาสารนำความร้อนโบรอนไนไตรมาใช้ด้วย โดยเจ้าสารตัวนี้นะครับจะช่วยส่งผ่านความร้อนไปยังชุด Vapor Chamber ที่ครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่นะครับกว่าชิปถึง 3 เท่า เรียกว่าแผ่กระจายไปแทบจะเต็มตัวเครื่องแล้วนะครับแถมตัวแผ่นกราไฟต์นะครับยังมีขนาดใหญ่กว่าเดิมถึง 57% ช่วยดึงความร้อนออกจากตัวเครื่องครับสู่ภายนอกได้ดีขึ้น 2% โดยในตอนที่ทดสอบนะครับจะเห็นเลยว่าอุณหภูมิตอนทำ stress test เนี่ยขึ้นไปถึง 53 องศานะครับตัวเครื่องจับรู้สึกว่าร้อนแหละแต่ประสิทธิภาพโดยรวมแทบไม่ลดเลยนะครับทั้งเรื่องของตัวกราฟิกแล้วก็ frame rate และเอาจริงๆเนี่ยในชุดขายถ้าเกิดว่าเป็นตัวของ Pro Edition นะครับคุณจะได้ Aero Active Cooler Pro นะครับตัวใหม่ล่าสุดไปประกบด้วยอีกที่สามารถช่วยคุมอุณหภูมิตัวเครื่องได้มากขึ้นนะครับงานนี้คือต้องบอกเลยว่าสามารถเล่นเกมแบบต่อเนื่องที่กราฟิกสูงๆได้สบายๆครับตัวของ Aero Active Cooler X Pro นะครับมีการปรับในเรื่องของใบพัดนะครับให้ตัวแกนเล็กลงสักหน่อยนึงแต่ว่าเพิ่มความยาวของตัวใบพัดนะครับเพื่อให้สามารถระบายความร้อนออกมาจากตัวเครื่องได้ดีมากขึ้นซึ่งตอนที่เราใช้งานครับจะเห็นว่าตำแหน่งที่มันประกบเข้าไปเนี่ยมันคือบริเวณของตรงกลางตัวเครื่องเป็นตำแหน่งของตัวชิปเซตพอดีนะครับทำให้สามารถช่วยระบายความร้อนออกจากตัวของชิปเซตแล้วก็ด้านหลังตัวเครื่องได้เร็วโดยตอนที่เราทดสอบอย่าง 3D Mark Stress Test นะครับจะเห็นเลยว่าอุณหภูมินี่หายไปถึง 10 องศาคล้ายกับตอนที่เรา test ด้วยตัวของ AnTuTu นะครับอุณหภูมิก็จะไม่พุ่งสูงเหมือนตอนที่ไม่ได้ปิดเจ้าของตัว Aero Active X Pro แล้วก็เสริมอีกหน่อยนึงแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เฮ้ยจำได้ว่ารุ่นนึงเนี่ยมันมีชุดลำโพงมีตัวเบสทำให้ sound มันแน่นขึ้นนะครับรอบนี้ Aero Active Cooler X Pro ตัวนี้นะครับก็เลยมีการใส่ตัว Woofer มาให้ด้วยนะครับเพื่อเวลาประกบใช้งานแล้วเนี่ยเสียงมีมิติขึ้นกว่าเดิม และแน่นอนครับว่ายังมีในส่วนของตัวปุ่มเพิ่มเติมนะครับสำหรับใช้ตั้งค่าเวลาเล่นเกมได้ด้วย มีขาตั้งครับเผื่อไว้ทำเป็นแบบ kickstand นะครับเวลาแบบอาจจะไม่เล่นเกมนะอาจจะใส่แล้วก็ดูหนังนะครับดูซีรีส์ได้ลำโพงที่กระหึ่มขึ้น และก็แน่นอนว่าเมื่อประกบเข้าไปแล้วนะครับมันจะไม่มีการบังพอร์ตต่างๆเพราะนี่เลยสามารถยังใช้ตัวของ USB Type C นะครับเสียบชาร์จได้อยู่หรือว่าจะเป็นในส่วนช่องหูฟัง 3.5 อันนี้ก็มีให้ใช้ด้วย คราวนี้นะครับกลับมาต่อที่เมื่อทดสอบเล่นเกมจริงจังแล้วออกมาเป็นยังไงนะครับคือต้องบอกว่าถ้าใครที่เป็นแฟน ROG อยู่แล้วจะรู้ว่าในส่วนของตัวซอฟต์แวร์นอกจาก X Mode ที่เพิ่มประสิทธิภาพแล้วนะครับมันยังมีพวก Game Genie ที่มีลักษณะเหมือนกับมาโครให้เราสามารถจะตั้งค่าอารมณ์เหมือนกับมีตัวช่วยหรือจะเป็นลักษณะของ cheat code ก็คงไม่เชิงนะครับแต่หลายคนที่ลองใช้งานแล้วก็ปรากฏว่าติดใจครับจนไม่อยากจะย้ายค่ายแล้วเพราะว่าตัวของ Game Genie แล้วก็ Air Trigger เนี่ยค่ายอื่นไม่มีให้ใช้แถมในครั้งนี้นะครับ ROG Phone 9 เนี่ยยังมีตัวของ Xsense 3.0 นะครับที่เข้ามาเสริมเรื่องของการเล่นเกมนะครับเรียกว่ามีการใช้ AI เป็นตัวช่วยให้เราเล่นเกมได้สะดวกมากขึ้นอย่างตอนที่เราเล่น Genshin Impact นะครับผม Xsense 3.0 เนี่ยสามารถจะตั้งค่านะครับในการที่จะควบคุมตัวละครให้วิ่งอัตโนมัติถ้าหมดแรงก็เดี๋ยวชาร์จใหม่แล้ววิ่งต่อได้เลย มีตัวช่วยในการข้ามบทสนทนาไวๆ และยังสามารถตั้งค่าในการเก็บของที่ตกที่หล่นตามทาง หรือว่าตกจาก monster ให้เก็บอัตโนมัติได้ด้วย แต่ที่ชอบมากครับก็คือตัวช่วยที่เอาไว้กดปุ่มรัวๆเวลาโดนแช่แข็งครับ อันนี้คือใช้งานได้จริง แล้วก็ตอนที่เราสู้บางทีแบบโหไม่ทันระวังตัวนะครับ โดน freeze ไปแล้ว มันก็ทำให้เราหลุดออกมาจากการแช่แข็งได้เลย ส่วนเรื่องของตัวเกมนะครับ การเล่นกราฟิกต่างๆ อันนี้คือไม่มีปัญหาเลยครับ เปิดกราฟิกสูง 60 เฟรม แม้ว่าจะเป็นด่านหลังๆแล้วนะครับ ก็ยังโอ้โหเล่นได้ลื่นๆ สบายๆ แต่แอบเสียดายที่ตัวของ Genshin Impact ไม่ได้รองรับตัวของ frame rate ที่สูงขึ้นมาอีกนะครับ จริงๆ แล้วน่าจะมีการไปคุยกันแล้วก็ปรับจูนใส่ความสามารถเพิ่ม เพราะว่าในเกมที่รองรับนะครับ มันสามารถช่วยดึงเรื่องของตัว frame rate แล้วก็ refresh นะครับไปสูงแบบระดับ 185 เฮิร์ตซ์ได้ด้วย ซึ่งถ้าเกิดอยากรู้ว่าเกมไหนที่รองรับนะครับ ให้เข้ามาดูที่ Armoury Crate นะครับ มันก็จะมีการ list เลยว่าเกมไหนที่รองรับ refresh rate ที่ดันไปถึง 185 เฮิร์ตซ์ได้นะครับนี่มี 185 มี 145 มี 120 เฮิร์ตซ์แล้วก็มีตัวของ ROG Selected นะครับ เป็นเกมที่ปรับจูนมาด้วยกัน ส่วน ROV นะครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่โอ้โหเรื่องของการเล่นกราฟิกต่างๆ ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่แอบเสียดายก็คือยังไม่ได้รองรับ 120 เฟรมนะครับกับตัวของ ROG Phone 9 ซึ่งจริงๆ แล้วตามสเปคมันทำได้นะครับ แต่ที่ฉันชอบก็คือเรื่องของตัว Xsense ครับที่เข้ามาช่วยตอนเล่นเกมนี่แหละ นอกจากมาจะนับถอยหลังครับ ตอนที่พวกมังกรเกิดหรือว่า Dark เกิดนะครับผมยังมีตัวที่สามารถจะช่วย up skill อัตโนมัติครับ เราสามารถไปตั้งค่าตัวละครที่เราใช้บ่อยได้ แล้วก็ให้ up skill เลยว่าถ้าเลเวลถึงแล้ว up 1 up 2 up 3 เป็น step เป็น step ไม่ต้องมานั่งกดเองตอนเล่นด้วย แถมยังมีเอฟเฟกต์ครับตอนที่เราทำ kill ได้ ยิ่งถ้าเกิดทำ quad kill ได้นะครับ โอ้โห อันนี้คือกราฟิกนี่เวอร์วังอลังการมาก ส่วนใครที่เป็นแฟนของ Honkai Star Rail นะครับ อันนี้ก็คือ Xsense เนี่ยรองรับเรื่องของการ Skip Dialog นะครับ บทสนทนาในเกมได้ด้วย ส่วนเรื่องของกราฟิกความเร็วแรงนั้น ตัวเครื่องสามารถเล่นกราฟิกสูง 60 เฟรมได้ไม่ได้มีปัญหาตรงไหน ส่วน PUBG นะครับ อันนี้คือสะดวกเลยเพราะว่าตัว Air Trigger นี่เป็นอะไรที่แบบ โอ้โห killing feature มากครับ เวลาจะตั้งค่าให้เป็นปุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสลับปืน หรือว่าการยิงครับ ไม่ต้องมาพยายามบังคับมือให้แบบสามารถใช้งานได้ 6 นิ้วพร้อมกันอีกแล้วอ่ะ คือเราใช้แค่นี้พอแล้วกดๆยิงๆ เพิ่มเติมนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ตัว Aeroactive Cooler แปะเข้าไปด้วยนี่นะ งานนี้ก็บังคับได้ง่ายขึ้นครับเพราะแค่ใช้นิ้วด้านบนแล้วก็ด้านหลังเท่านั้นเอง ส่วนเรื่องของกราฟิกและความลื่นไหลนะครับ ก็สามารถปรับในระดับลื่น แล้วก็ดัน frame rate ไปสูงได้สบายๆครับ นอกจากนั้นพวกเกมน้องใหม่ที่กินสเปคนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Zenless Zone Zero นะครับ ลองปรับสุดแล้วก็ยังไม่เจอปัญหานะครับ เล่น 60 เฟรมได้แบบค่อนข้างนิ่งมากเลยทีเดียว ตัวเครื่องอาจจะมีความอุ่นเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่รู้สึกว่าร้อนหรืออุณหภูมิสูงจนไม่สบายมือ แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันอุ่นเกินไปหรือเปล่านะครับ ไม่มีอะไรที่ Aeroactive Cooler X Pro แก้ไม่ได้ ส่วนเกมแฟนตาซีแต่งตัวนะครับ อย่าง Infinity Nikki นะครับ อันนี้ก็เปิดกราฟิกสูงๆได้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าตัวของ frame rate ในเกมเนี่ยจะยังอยู่แค่ 30 เท่านั้น ขอเสริมนิดนึงในเรื่องของตัว AI ระหว่างการเล่นเกมนะครับ มันยังมีฟีเจอร์ซ่อนอยู่อีกนะครับ อย่างตัว X Capture ครับ ถ้าเกิดเราเล่นเกมอยู่ moment ไหนที่มันควรจะมีการบันทึก record เป็นวิดีโอออกมา อย่างเช่นการเก็บ kill ใน ROV หรือว่าตอนที่เรากาชาได้ตัวละครบน Genshin Impact นะครับทำการบันทึกหน้าจอเป็นวิดีโอให้เราได้เลย หรือถ้าเกิดว่าใครที่เล่นไปแล้วนะครับ ติดแก้ปริศนาไม่ออก ไม่รู้จะผ่านยังไงนะครับเขาจะมีตัว AI Grabber นะครับที่สามารถจะช่วยในการอ่านตัวหนังสือภายในเกมนะครับ เสร็จแล้วก็จะเอาข้อความสำคัญเนี่ยให้เราไป search ต่อบน Search Engine ได้ เพื่อจะได้ไปดูพวก walkthrough นะครับผมว่าเฮ้ยด่านนี้ตรงนี้หรือปริศนาตัวนี้แก้ยังไง แถมยังมี AI Noise Cancellation ด้วยนะครับ เอาไว้ตัดเสียงรบกวนนะครับในระหว่างที่เรามีการสนทนาในเกม เรียกได้ว่าประสิทธิภาพตัวเครื่องของ ROG Phone 9 Pro Edition นะครับไม่มีอะไรให้ต้องกังขาว่ามันคือมือถือเกมมิ่งตัวท็อปนะครับนอกจากนั้นนะครับในส่วนของตัว Anime Vision รอบนี้มีฟีเจอร์ใหม่ นั่นก็คือตัว Anime Play นะครับโดยเราสามารถเข้าไปที่ Anime Play นะครับผมก็คือจะเป็นแอปตัวนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเจอกับพวกบรรดาเกม Retro Classic นะครับ แล้วก็เล่นบนจอด้านหลังตรงนี้นะครับโดยเราสามารถจะเลือกเล่นเกมนะครับ อย่างตัวของ Snake Venture นะครับ ออกมาแนวคล้ายเกมงูของทางโนเกียนะครับ หรือจะเป็น Speedy Runner นะครับ ที่เหมือนกับจะจำลองเอาตัวของไดโนเสาร์บนโครมเนี่ยมาให้เล่น โดยอีก 2 เกมคือ Aero Invader นะครับ คล้ายกับ Space Invader แล้วก็ Brick Smasher ที่คล้ายกับพวก Arkanoid นะครับ เดี๋ยวลองให้ดูแล้วกันนะนี่ ถ้าเราเข้ามาที่ตัวของ Speedy Runner นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เล่นด้วยจอหลังได้นะครับเห็นไหมจริงๆต้องถือเล่นฝั่งนี้นะแต่ที่ผมมั่ว <laughs> ผมก็คือแบบพยายามมองจากหน้ากล้องอยู่เห็นเวลาตายเลย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แก้ตัวแก้ตัว นี่กระโดดกระโดดกระโดดหลบกระโดดหลบกระโดดหลบมีสไลด์ปึ๊บไดโนเสาร์นะครับไม่ใช่หมูเด้งดึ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 ง นี่เก็บแต้มไปเลยนั่นน่า ปึ๊บอันนี้ เอา คือเอาจริงเล่นอย่างเงี้ยผมได้หลายร้อยคะแนนนะไม่ใช่แบบมาว่าโอ๊ยทำไมพี่พัดเล่นห่วยจัง และบอกเลยครับตอนที่หลายๆคนได้ลองจับเจ้า ROG Phone 9 Pro Edition ตัวนี้นะครับแม้ว่าเฮ้ยสเปคมันคือแรงมากเกมภาพสวยๆเล่นได้นะครับทุกคนบอกว่าเฮ้ยขอลองเล่น Anime Play หน่อยอยากเล่นเกมคลาสสิกนะครับแบบเรโทรเรโทรนะครับแล้วก็จะมาตกม้าตายที่ เล่นอันนี้ก่อนเป็นอย่างแรก มาสู่สเปคของเจ้า ROG Phone 9 Pro กันหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Edition นะครับ โดยตัว panel จอนะครับขนาด 6.78 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus นะครับ Refresh Rate สูงสุดดันได้ถึง 185 Hz สว่างสูงสุด 2,500 nit ดีไซน์ตัวเครื่องนะครับยังคงในเรื่องของความที่เป็นลักษณะของมือถือที่มีความสวยหรูคลาสสิกครับ ลดทอนความเป็น gaming phone ลงไปนะครับเพื่อให้สามารถจับตลาดได้กว้างขึ้นนะครับ ซึ่งเห็นว่าประสบความสำเร็จครับ เพราะว่ารอบที่แล้ว ROG Phone 8 เนี่ยขายดีกว่ารุ่นก่อนๆด้วย ก็เลยยึดในเรื่องของดีไซน์ครับมาสานต่อที่ ROG Phone 9 แต่ยังมีอยู่เรื่องหนึ่งครับที่หลายๆคนรู้สึกว่าไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ตอนที่ ROG Phone 8 ออกมา นั่นก็คือเรื่องของการที่สลับการวางตำแหน่งลำโพงนะครับ จากเดิมรุ่นก่อนๆเนี่ยมันจะเป็น Dual Front Facing ก็คือลำโพงอยู่ด้านหน้าคู่เลย ตอน ROG Phone 8 เนี่ยมันย้ายตำแหน่งลำโพงอีกตัวหนึ่งไปไว้ด้านล่างตัวเครื่องหรือว่าด้านท้ายตรงนี้นะครับ รอบนี้ ROG Phone 9 ก็เหมือนกัน แต่เมื่อทาง ASUS รับ feedback ไปครับก็เลยมีการแก้ครับออกแบบในส่วนของตัวชุดเคสนะครับ ถ้าเกิดเป็นเคส Original ทาง ASUS เองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเคสที่แถมมาในกล่อง หรือจะเป็นตัว Shield Case ครับ ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเป็นอุปกรณ์เสริมที่น่าสนใจมาก เพราะว่าในส่วนของ contact ด้านหลังตรงนี้นะครับด้านในเนี่ยใช้ลักษณะการออกแบบคล้ายกับตัว Vapor Chamber นะครับ ก็คือถ้าเกิดเราสัมผัสเนี่ยจะรู้สึกเลยว่ามันเย็น คือช่วยดึงความร้อนออกจากตัวเครื่องได้ แม้จะเป็นแค่เคสหน้าตาธรรมดาธรรมดานะครับ ซึ่งจุดที่ทาง ASUS เขามาช่วยเรื่องของพลังเสียงเนี่ย ก็คือเมื่อเราใส่เคสเข้าไปนะครับ มีการออกแบบตัวของ Chamber เอาไว้นะครับ ใช้หลักของระบบเสียงเลย ว่าเฮ้ยถ้าเกิดลำโพงออกมาด้านล่างเนี่ยก็มีการทำช่องเผื่อเอาไว้ เพื่อให้สามารถ direct หรือว่าคุมทิศทางของเสียงนี้ออกมาเป็นด้านหน้า เป็น speaker คู่ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่แค่การออกแบบเคสมาเพื่อช่วยบังลำโพงแล้วเปลี่ยนทิศทางเท่านั้นนะครับ เพราะถ้าเกิดเข้ามาที่เมนู Sound นะครับ มันจะมีนี่เลยครับ ROG Phone Case Audio Redirection นะครับ คือถ้าเกิดเรามีการใช้คู่กับเคสแบบนี้ด้วยเนี่ย มันจะปรับจูนเสียงที่ออกมาจากตัวลำโพงด้านล่างครับ ให้มันเปลี่ยนการ project ของเสียงนะครับ เพื่อให้รองรับกับตัวเคส เพื่อให้ระบบเสียงเนี่ยมันเป็นลักษณะของ front facing เหมือน ROG Phone รุ่นก่อนๆ อีกเรื่องหนึ่งคือตัวแบตเตอรี่นะครับ ครั้งที่แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยแบตมันลดลงจากเดิมอะรอบนี้ก็เลยตีบวกมานะครับ ROG Phone 9 Pro เนี่ยตัว Edition นะครับ ได้แบตเตอรี่มาที่ 5,800 มิลลิแอมป์นะครับ แถมยังรองรับการชาร์จไว ROG Hyper Charge ที่ 65 วัตต์ด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็คือในเรื่องของการ bypass charging ที่ทาง ROG เนี่ยนำมาใช้เป็นค่ายแรก ๆ นะครับ อันนี้ก็เลยทำให้เราสามารถจะเล่นเกมอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เสียบสาย bypass ได้เลยนะครับ ตัวเครื่องไม่ร้อนไฟวิ่งเข้าบอร์ดโดยตรง รีวิวมาจนจะจบอยู่แล้วนะครับ เหมือนจะลืมอะไรไปสักอย่างหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของกล้องครับ เอาจริงแล้วกล้อง ROG Phone 9 Pro นะครับ ไม่ได้ขี้เหร่เลย เพราะว่ามีการอัปเกรดชุดเซ็นเซอร์ และก็ยังให้ชุดกล้องมาครบทั้ง 3 ระยะด้วย ตัวกล้องหลักนั้นคือเป็น Sony Lytia 700 นะครับ เปลี่ยนเป็นเซนเซอร์ใหม่เรื่องของการถ่ายภาพ การถ่ายวิดีโอนะครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับ ซึ่งตัวโทนสีของภาพนะครับ จะออกมาแนวธรรมชาติธรรมชาติหน่อยนะครับ ไม่ได้สดหรือว่าสีจัดจ้านมากนัก แล้วก็จะมีเรื่องของ sharpness นะครับที่มีความคมเล็กน้อย โดยจากทั้ง 3 กล้องนะครับถือว่าให้สีสันที่ใกล้เคียงกันนะครับ ตัว Ultra Wide ความละเอียด 13 ล้านพิกเซล แล้วก็ตัว Telephoto เป็น Optical Zoom 3 เท่าที่ 32 ล้านพิกเซล โดยในส่วนของฟีเจอร์กล้องครับ เอาจริงๆแล้วก็มีหลายฟังก์ชันที่น่าสนใจนะครับ อย่างตัวโหมด Portrait Video เนี่ย Android หลายรุ่นนะครับ เวลาเปิดใช้งานโหมดนี้แล้วถ่ายได้ที่ Full HD ROG Phone 9 Pro นะครับ โหมด Portrait Video เนี่ยสามารถถ่ายที่ 4K ได้ด้วย ส่วนการถ่ายวิดีโอนะครับ ถ้าเป็นตัวกล้องหลักเนี่ยถ่ายสูงสุดคือ 8K 30 เฟรมนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากถ่ายทั้ง 3 กล้องเลยนะครับ สลับไปมาได้จะสูงสุดที่ Full HD 60 เฟรม อ๋อเกือบลืมไปเลยนะครับ ตัวนี้กล้องหน้าเซลฟี่ 32 ล้านพิกเซลนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นการถ่ายวิดีโอจากตัวกล้องหน้านะครับ อยู่ที่ Full HD 30 เฟรมเท่านั้นเอง และนี่ก็เป็นตัวอย่างภาพจาก ROG Phone 9 Pro เป็นยังไงบ้างครับกับสายเกมทั้งหลายนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนนี่เตรียมเล็งจัดเจ้า ROG Phone 9 Pro กันอยู่แล้วใช่ไหมโดยในบ้านเราจะมีวางขายทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ ก็คือตัวของ ROG Phone 9 FE ที่จะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ มาพร้อมกับชิปรุ่นเดิมคือ Snap 8 Gen 3 แต่ถ้าเกิดอยากได้ชิปตัวท็อปรุ่นใหม่ล่าสุด ก็ต้องมาจัดเป็น ROG Phone 9 Pro หรือ Phone 9 Pro Edition ที่มาพร้อมกับ Box Set แล้วก็ตัวของ AeroActive Cooler X Pro นะครับ โดยสเปคแล้วก็ราคานะครับ เริ่มจากตัวของ ROG Phone 9 FE นะครับ RAM 16 หน่วยความจำ 256 นะครับ 29,990 บาท แล้วก็ ROG Phone 9 Pro นะครับ RAM 16 512 นะครับ 39,990 และในรุ่น Edition นะครับที่จัดเต็ม RAM 24 โดยความจำ1 TB หรือเครื่องทดสอบกันอยู่นี่แหละนะครับ ได้ box set ไปด้วยอุปกรณ์เพียบ ยกเว้นตัว Tencent Controller นะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวนะครับ อันนี้ต้องซื้อแยกต่างหาก ราคาอยู่ที่ 49,990 บาท และในช่วง Early Bird นะครับ ใครจัดก่อน 2 มีนาคมของแถมครับ รออยู่แล้ว มีทั้งตัวของ ROG Phone 9 Shield Case ครับ มี Sling Bag กระเป๋าสะพายข้างนะครับ แล้วก็ตัว Screen Protector ที่สำคัญคือใครไปจัดในงาน Mobile Expo นะครับ ของแถมเพิ่มอีก มีตัวจอยเกม ROG Tencent แล้วก็หูฟัง True Wireless ROG Cetra ครับแถมไปด้วย ใครสนใจตัวไหนนะครับอย่าลืมไปจับจองกันนะครับ หรือใครมีคอมเมนต์อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ROG Phone 9 Pro แล้วก็ทิ้งเอาไว้เลยครับ เดี๋ยวเรามาตอบให้นะครับ วันนี้ผมพักว่าทีมดรอยแซนลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ